สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อนางสาว Palita Thepfun วันนี้หนูจะมาพูดเรื่องหนึ่งวันฝันที่ฉันอยากเป็นค่ะ ฝันที่ฉันอยากเป็นคือ ฉันอยากเป็นนักเขียนค่ะ ที่สร้างแรงบันดาลใจให้ใครสักคนได้ค่ะ ที่อยากเป็นแบบนั้นเพราะเชื่อว่าเรื่องราวที่ดี สามารถเปลี่ยนมุมมองชีวิตคนเราได้ค่ะ บางครั้งก็สามารถทำให้ใครสักคนมีกำลังใจ หรือมองโลกในแง่ดีขึ้นได้ค่ะ หรือมีรอยยิ้ม หนูคิดว่าการตื่นเช้ามาจัดแก้วกาแฟโปรดสักแก้วอยู่บนโต๊ะ นั่งอ่านข่าวและสร้างแรงบันดาลใจของผู้คน จากนั้นก็เขียนเรื่องราวหรือบทความที่ตั้งใจให้ผู้อ่านรู้สึกมีกำลังใจหรือมีรอยยิ้มได้ค่ะ ทำให้คนที่อ่านได้รับแรงบันดาลใจเรื่องราวที่ได้เขียนลงไปค่ะ หรือวันนั้นที่ฝันอยากเป็นนักเขียนคือการได้ใช้เวลาเขียนเรื่องราวสร้างแรงบันดาลใจให้ผู้คนค่ะ รู้สึกเติมเต็มตัวเองและได้สร้างความสุขให้กับคนอื่นด้วย เรื่องราวเล็กๆของหนูอาจทำให้ใครสักคนยิ้มและมีกำลังใจ และทำให้ฝันของหนูมีค่ากับใครสักคนที่ได้อ่านบทความที่หนูเขียนไปได้ค่ะ ขอบคุณค่ะ